กรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์สถานีทุ่งสลีมีตัวโดยสารได้รับสิ่งของสัมภาระของท่านที่บนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถไฟเทียบ
เช้าตรู่เดือนพฤศจิกายนวันที่ 27 2565 นะครับ สถานีบางซื่อนะครับผม อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ ดูเหมือนจะตกนะครับ เช้าๆนะฮะ สดใสมากๆนะครับผม
กรุงเทพชายทะเลสวนสนปฏิพัฒน์เข้าเทียบในชานชาลาที่2ค่ะ
ชุมทางบางซื่อนะครับ รถจากกรุงเทพทยอยออกต่างจังหวัดนะฮะ
ทำการเปลี่ยนรถจากดีเซลใช้เวลา 5-10 นาทีโดยประมาณครับวันนี้สำหรับขบวนรถเร็วที่ 135 จะทำการเปลี่ยนรถจากดีเซล ใช้เวลา 5-10 นาทีโดยประมาณครับ มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเร็วที่ 135
อุลตร้าแมนนะฮะถอดหัวนะครับ เพื่อเปลี่ยน หัวรถจักรนะครับผม สีสันสวยงามมากๆนะครับ ติดโลโก้ SRT ขนาดใหญ่เลยนะครับเนี่ย สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ หัวรถจักรอุลตร้าแมนนะฮะ ติดโลโก้ SRT ขนาดใหญ่โตสวยงามมากๆนะครับผม กรุงเทพอุบลเที่ยวเช้าเช้านะครับ รถไฟทางไกลนะครับผมออกจากสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ 7:11 นาทีนะครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆที่บางซื่อดีมากครับผม
เวลา 8 นาฬิกา
8 โมงเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน เอาบริเวณนี้ครับของกินเยอะแยะนะฮะสถานีบางซื่อเก่า เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะครับผม ข้ามทางรถไฟ <laughs> ดูดีๆหน่อยครับ แหม่เข้ามาคู่เลยนะครับ เข้ามาพร้อมกันเลย ชุมทางบางซื่อนะครับ
โปรดระมัดระวังนะครับในชานชาลาที่2จะมีขบวนรถด่วนจากนครศรีธรรมราชไปนาสุขโปรดระมัดระวังครับ
รถไฟจอด ชานชาลาที่หนึ่งที่สถานีบางซื่อเก่านะฮะนานๆจะเห็นสักครั้งนะครับผม ก็ จอดหลีกอยู่นะฮะตอนนี้3ขบวนพร้อมกันนะครับผม นี่รถดีเซลรางปรับอากาศชั้น2กรุงเทพสุราษฎร์นะครับ ออกช้ามากๆนะครับผมเที่ยวนี้ก็ ไม่บ่อยครั้งนะ <laughs> หรือว่าบ่อยครั้งครับผมช้าแบบนี้ บ่อยครั้งอยู่นะครับผม
หนองคายขบวนที่ 75 มีตั๋วใช้ในการโอนสารบนนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นสถานที่นั่งภายในของรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ โปรดดูในตั๋วของท่านนะครับจะมีหมายเลขประจำของรถขบวนที่ 75 ครับ ที่ไปทางสถานีเชียงใหม่ขบวนที่ 7นะครับรอที่หลังครับ
ดีเซลรางด่วนพิเศษนะครับกรุงเทพหนองคายนะครับขบวนนี้ครับกรุงเทพหนองคายครับ
ของท่าน กรุณาถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองขอบชานชาลาครับโปรดระมัดระวังครับ
ขบวน261นะครับ กรุงเทพหัวหินนะครับ ขบวน261นะครับกรุงเทพหัวหินกำลังเข้าสู่สถานีบางซื่อเก่านะครับ กำลังเข้ามาแล้วนะครับผม
สำหรับท่านที่มารับจากที่ของท่านกลับของรถ
รถไฟธรรมดาขบวน261นะครับกรุงเทพหัวหินนะฮะ กำลังออกจากสถานีบางซื่อเก่านะครับผม ตอนนี้ก็ยังรวมๆอยู่นะฮะยังไม่แน่นนะยังถือว่าเป็นต้นทางอยู่นะครับ